สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกๆ คนนะจ้ามื้อนี้จุบกับพาพี่น้องนะคะก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวเป็นอาหารฝรั่งของคุณสามีนะคะเนาะก็วันนี้คุณสามีเขาอยากจะกินอาหารแบบบ้านๆของเขาบ้างเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องนะคะมาทำอาหารให้คุณสามีก่อน เพราะว่าอาหารของจุบก็สิมีอย่างอื่นจ้ะจุบว่าเสียน หมกปลาหรือว่าเฮ็ดอีหยังก็บ่รู้เนาะจ้ะเดี๋ยว ตามไปเฮ็ดกับข้าวกันก่อนนะจ๊ะเนาะโอเคค่ะ Yes. อันนี้ก็จะผัดแครอทนะคะ ผัดแครอทไปก่อนค่ะ เพราะว่าแครอทมันจะสุกยากนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องคอยไปผัดหัวหอมจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ เป็นเนื้อไก่บด เดี๋ยวเราก็จะมาผัดแครอทให้นิ่มก่อนนะคะเพื่อน แล้วก็ค่อยใส่หัวหอมแล้วก็เนื้อไก่บดลงไปนะคะ อีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวจุ๊บก็จะใส่ไอ้หัวหอมหั่นนะคะ หัวหอมซอย หัวหอมหั่นนี่อย่างนี้ละจ้ะ ก็จะใส่ไก่บดลงไปนะคะเพื่อน พอแครอทแล้วก็หัวหอมเราเริ่มที่จะสุกนะคะ เราก็จะใส่ไก่บดลงไปประมาณ ครึ่งกิโลนะคะ หรือว่า 500 กรัม อันนี้ก็เป็นกับข้าวไม่รู้ว่าชื่อเมนูอะไรเนาะ ก็สามีให้ทำก็ทำไป เรามีหน้าที่ทำก็ทำ สามีหน้าที่บอก เขาก็บอกมาว่าใส่อะไรบ้าง ก็จะใส่คนอร์ไป1ก้อนครึ่งนะคะ เป็น คนอร์รสไก่ของเราหมด เราก็ใส่รสหมูไปแทน แต่ความจริงแล้วคุณสามีบอกว่าให้ใส่รสไก่นะคะเนาะ ก็เลยคือว่ามันหมดแล้วไม่ได้ไปซื้อค่ะเพื่อนๆ ก็เลยใส่เป็นรสหมูแทนแล้วกัน ก็ใส่น้ำประมาณ 300 ml นะคะ หรือว่า 300 มิลลิลิตร เป็นน้ำร้อนนะคะเพื่อน น้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่น นี่ค่ะ เราก็จะเทใส่เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เดือดแล้วก็สุกนะคะเพื่อนแล้วก็มาใส่เครื่องปรุง เกลือแล้วก็ พริกไทยพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็จะใส่หอมนะคะ ใส่หอมดอง กระเทียมดองหรือหอมดอง ประมาณสัก1ช้อนนะคะเพื่อน ก็ ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็จะเป็น olive นะคะ olive ก็ประมาณสัก1ช้อน cooking cream ประมาณสักครึ่งถ้วยกาแฟ อีกนิดนึง แล้วก็เครื่อง เทศ
How much I said salsa?
ฮะ
How much I said salsa?
Yeah, you don't tell me yet. I want to ask too.
What about one day this you
อือฮึ อันนี้ก็คล้ายๆจะเป็นสลัดซาซ่านะคะ
One day two.
อ่าฮะ
Up to two.
ข้างในนี้ก็จะเป็นปาปริก้าแล้วก็หอม
Text me.
Yes. ตามด้วยพริกไทยดำ แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูหน้าตาน่าทานมาก หลายสีเลยทีเดียว เราหมุนถูกไหมเนี่ย หมุนไปทางไหนเนี่ยเพื่อนๆ งง แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ก็คล้ายๆกับแกงกะทิบ้านเรานะเพื่อนเพียงแค่เราใส่แค่ครีมนะคะ ไม่ใช่กะทิมะพร้าวนะคะเพื่อน ในนี้ก็จะมีสับปะรดด้วยนะคะเพื่อน จะได้ตัดกลิ่นเปรี้ยวๆ ตัดรสชาติเปรี้ยวๆไม่ใช่ตัดกลิ่นนะคะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนำ แล้วก็เค็มมันกะทิ แล้วก็ตบท้ายเราก็จะบีบมะนาวนะคะเพื่อน นี่ก็จะบีบมะนาวครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะพักไว้ประมาณสัก5นาที หรือ10นาทีเพื่อให้แน่ใจว่าแครอทของเราสุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาตินะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วพี่น้อง โอเคจ้าเพื่อนๆ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับจุ๊บ เด้อจ้าเพราะว่า ช่องจุ๊บก็วันนี้ก็ ช่วงนี้หน้าฝนก็เลยยังไม่ได้ปลูกผักนะคะเพื่อนก็เลยต้องพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ฝาก กดให้กำลังใจ กดหัวใจให้กันได้ด้วยจ้ะ <laughs> ก็จุ๊บก็ดีใจหลายๆจ้ะที่ได้มาเฮ็ดกับข้าวแชร์กับข้าวอาหารฝรั่งให้เพื่อนๆบางคนที่ทำไม่เป็นนะคะ ก็อาจจะทำแบบง่ายๆจากสไตล์ของจุ๊บๆนะคะ ก็เป็นอาหารนี้ไม่มีชื่อไม่มีเมนู แต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย